ได้ผลแล้วจ้าได้ผลแล้วดีใจมาก นี่คือผลของกุหลาบพุกามมาผ่ากันดูแม้ว่าข้างในมันเป็นยังไง มีเมล็ดด้วยทุกคน เมล็ดรูปไตสีดำเห็นไหมเนี่ย ผลสีเหลืองสวยมาก รูปร่างคล้ายฝักบัวเลย ว่ากันว่ากินได้ด้วยนะ มีรสเปรี้ยวๆคล้ายแก้วมังกรเลยเนาะ ก็นางเป็นพืชอวบน้ำเหมือนกันนี่นา นางเป็นแคคตัสนะ แต่ว่าเป็นแคคตัสที่มีใบ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะว่ามีดอกสวยสีส้มอมแดง กลีบดอกของนาง มีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะ สามารถนำมาใช้แต่งกลิ่น เครื่องสำอางได้แหละ ส่วนผลของนางมีสารบางอย่างที่ใช้จัดการยุงได้ ถ้าต้นสมบูรณ์รับแสงแดดเพียงพอ ดินดี บำรุงดี จะให้ดอกภายในหนึ่งเดือนจ้ะ ให้ดอกตลอดทั้งปี ดอกดกเต็มต้น